สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภา FC จักรีแบ่งปันรอยยิ้ม ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไม่น่าเชื่อลุงพลป้าแตนชาวบ้านธรรมดา จะทำผลประโยชน์ต่อสื่อได้มากขนาดนี้ มีเหตุการณ์ต่างๆ สื่อนำเสนอเอาแต่ยอดวิว ตั้งหัวข้อแรงจากชาวบ้านธรรมดา ไม่เกี่ยวกับว่าเพราะคดีน้องชมพู่ ที่ทำให้ดัง คดีน้องชมพู่ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่แค่นิดเดียว เพราะตอนนี้จากคดีน้องผลไม้ สู่คดีลุงพลโดนร้องเรียนต่างๆ จากชาวบ้านธรรมดาทำให้สื่อต่างๆ ได้ผลประโยชน์หลายร้อยล้าน ตั้งแต่นำเสนอมา 1 ปีเต็มๆ และทั้งหัวข้อนำเสนอโจมตี นำเสนอเอาแต่เรตติ้งยอดวิวอย่างเดียว โดยไม่สนใจหลักความเป็นจริง เลยทำกำไรให้กับสื่อต่างๆ สำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาจัดการ ตอนนี้คดีอยู่ในการตัดสินดูแลของศาลแล้วนะครับ รอศาลฎีกา ตัดสินทีเดียว ค่อยกล่าวหาใครนะครับ ศาลคือระบบกล่าวหา คือระบบที่คู่ความโจทก์จำเลย ทนายโจทก์ทนายจำเลย จะดำเนินเรื่องเองทั้งหมด ตั้งแต่การยื่นฟ้อง หาหลักฐาน และอื่นๆ ศาลมีหน้าที่รับฟังและตัดสิน วงเล็บศาลยุติธรรมไทยใช้ระบบกล่าวหาในการพิจารณาคดี ระบบการพิจารณาคดีของศาลนะครับ แต่คดีนี้ได้รับความสนใจ ต้องขอร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย น้องชมพู่ เด็กอาภัพ ถูกเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆ เสียชีวิตบนเขา ข้อที่ต้องวินิจฉัยว่าใครฆ่า สาเหตุการตาย ชัดแล้วว่าถูกปล่อยให้อดตาย ตากแดดตากลม จนตาย ใครคือคนพาไปบนเขาที่น้องชมพู่ตาย คดีนี้เกิดมาปีกว่า คนได้ประโยชน์จากคดีน้องชมพู่ มากมายเช่นสื่อ ได้จากลุงพลและได้จากน้องชมพู่ เจ้าพนักงานตำรวจเพิ่งจะขอหมายจับลุงพล เอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เช่น DNA เส้นผม เส้นขน ผลการเข้าเครื่องจับเท็จ ศาลออกหมายจับให้ ไม่ใช่ศาลตัดสินว่าผิดแล้ว ข้อสมมติฐานว่าพยานวัตถุทั้งหมดนี้ได้มานานแล้ว ถ้าเพียงพอที่จะให้ศาลลงโทษ พนักงานสอบสวนคงเสนอให้อัยการฟ้องตั้งนานแล้ว ไม่ปล่อยให้คดีล่วงเลยมานานขนาดนี้คำฟ้องย่อมเขียนเพื่อให้มีมูลความผิดศาลต้องฟังพยานหลักฐาน เป็นที่เชื่อได้ว่าจำเลยทำความผิดอย่างชัดเจน ระบบศาลไทยเป็นระบบกล่าวหาโจทก์หมายถึงพนักงานอัยการต้องนำพยานเข้าสืบเพื่อให้ศาลฟังได้ว่าจำเลยทำความผิดศาลถึงจะลงโทษ ไหนเวลาใด คดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานเชื่ออีกว่าโอกาสยกฟ้อง 70% ที่เหลือศาลจะลงโทษแค่ 30% ไม่ได้บอกว่าลุงพลกระทำความผิดหรือไม่คนไทยต้องรอฟังคำพิพากษาครบทุกศาลเท่านั้น ตามจริงแล้วผลการเข้าเครื่องจับเท็จลุงพลน้อยที่สุดแต่เขาไม่เอามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะเขาเอาเพียงแค่เส้นผมเส้นขนความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ก็อยากจะมาพูดความในใจที่มีต่อคำพูดของดร.กฤษ พลเดชวิสัย หน้าที่ของท่านนายกสมาคมสื่อท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลก หลังจากที่ได้ดูคลิปผ่านหลายๆช่องที่ได้พูดถึงลุงพลในทางที่ดีก็ต้องขอชมเชยในความรู้สึกที่ดร.กฤษ ที่มีต่อลุงพล ดูหลายคลิป ท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นผ่านช่อง Facebook Live ช่องกฤษโพสต์ Channel ช่อง YouTube น้องใหม่ที่กำลังมาแรงตอนนี้ ด้วยความเชื่อศรัทธาที่มีต่อองค์ปู่พญานาค ที่อาจารย์บอกว่าท่านนับถือล่าสุดเห็นดร.กฤษ ท่านได้พูดถึงการสร้างสรีระสังขารขององค์จริงหลวงปู่ศรีสุทโธย่า ศรีปทุมมาที่วัดใหญ่พิษณุโลกก็จะมีพิธีขอขมาเจ้ากรรมนายเวรในวันที่ 19 มิถุนายน ก็ด้วยแรงอธิษฐานขอเป็นกำลังใจคิดแต่สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นบ้านนี้เมืองนี้ให้มีความก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆถ้าดร.กฤษจะเดินทางมาที่แห่งใหม่ ที่ลุงเป็นเจ้าของ ก็ทำหน้าที่รักษา ผู้ดูแลองค์ปู่ปริจิตรนคราชที่จะทำการย้ายในวันนี้ เพื่อที่จะอัญเชิญองค์ปู่ปริจิตรนคราชไปที่ใหม่ถ้าด็อกเตอร์ จะเดินทางมาเยี่ยมมาพบปะพูดคุยเหมือนอย่างที่ด็อกเตอร์ได้พูดถ้าด็อกเตอร์ได้สัมผัสหรือ พูดคุยกับลุงพลด็อกเตอร์จะรู้ว่าลุงพลเป็นคนดีหรือไม่ดีลุงพลก็จะรอวันนั้น รอวันที่ด็อกเตอร์จะเดินทางมา วังใหม่ องค์ปู่ปริจิตรนคราช การสร้างองค์ปู่ปริจิตรไม่ใช่ ทรัพย์สินที่เป็นของลุงพลคนเดียว สายยานบารมี พ่อปู่แม่ย่าทุกๆคนทั่วโลก รวมใจร่วมสร้างทำให้เกิดองค์ปู่ปริจิตรนาคราชที่กกอก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดู ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ยังเป็นเรื่องของตาชาญ เริ่มกลัวว่าตาชาญจะเป็นพระเอก พระเอกในที่นี้คืออะไร ต้องมาดูกัน เอามาจากความกลัวของมารหน้าขาว เขาบ่นออกมาแล้วว่าเขากลัวอะไร เขากลัวว่าตาชาญจะเป็นเครื่องมือของเขา เพราะเห็นมีกลุ่มคนพยายาม ชูตาชาญขึ้นมาว่าเป็นคนที่ได้รับ ธงผู้พิทักษ์ป่าจากสมัยก่อน ตั้งแต่แกเป็นผู้ใหญ่ เขาน่ะก็กลัวว่าตาชาญจะไป รายงานนั่นนี่ รายงานเรื่องตัดไม้ เรื่องอะไรที่ชัยพลโดนเนี่ย เขากลัวหมดเลย แต่ก่อนน่ะชัยพลโดน ตบมือตัดกฐินป่า 4 กิ่ง หาว่าทำลายป่า พอเรื่องจบแล้ว ไม่มีปัญหา กลัวอะไร พอเขายึกยักโชว์ตาชาญว่าเป็นผู้พิทักษ์ป่า กลัวตาชาญจะมาร้องเรียน มารายงานว่าคนนั้นคนนี้ตัด เขาน่ะแค่โชว์ว่าตาชาญมีความสำคัญในอดีตแค่นั้น ส่วนการร้องเหรอ กลัวละสิ เขาโดนอะไร คุณก็โดนได้ ถ้าไม่อยากโดนน่ะ ถ้ากลัวก็อย่าทำ เป็นไงตอนนี้น่ะ รู้สึกว่าทำไปเยอะแล้ว มีปัญหาว่าคนร้องเขาจะร้องไหม ตอนนี้น่ะ ต้องไปง้อคนร้อง คนร้องเขามี เดี๋ยวเขาก็ไปร้อง โดนเอาคืน เพราะอะไรน่ะ กลัวเขาร้องเรื่องที่ใช่ไหม เกริ่นเป็นตัวอย่างชัยพลน่ะ ที่ถูกบุกรุกคดี บุกรุกป่าสงวน โดนโทษปรับ ไร่ละ 50,000 บาท เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อที่เขา24 ไร่โดนเท่าไหร่ รู้ไหม จะโดนเท่าไหร่ บอกไว้ก่อน คุณน่ะหนักกว่าเขาอีก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับตาที่ได้บ้านน็อกดาวน์หลังใหม่ ป้าแกจัดเต็มให้เลย ป้าเป็นคนมีสัจจะอยู่แล้ว หนูผีเห็นยัง คุณเคยทำแบบนี้กับพ่อแม่บ้างไหม เคยทำกับใครบ้างไหม เห็นบ้านน็อกดาวน์ของตาหรือยัง คนอย่างป้าเขามีสัจจะ การทำบ้านต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าสั่งมายกมาเลย เขาประกอบใหม่ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์ ยังไม่เห็นมาว่าป้าโกหก ป้าหลอกตาอย่างนู้นอย่างนี้ ลุงหลอกตาอย่างนู้นอย่างนี้พวกคุณน่ะเห็นกันยังนี่คือคนที่ใจมันดำใจมันมีความอิจฉาคนที่มีความคิดต่ำๆจ้องจะกัดพี่ตัวเองแหกตาดูกันยังการทำบ้านน็อกดาวน์ต้องใช้เวลาไอ้นี่ไม่มีอะไรดีทำแต่คอนเทนต์เลอะเทอะแหกตาดูนะ เห็นบ้านน็อกดาวน์ยังหยุดเห่าได้แล้วหนูผีป้าแกซื้อให้ผม ถามว่า มันเคยทำอะไรให้พ่อแม่บ้างไหม สร้างแต่ความหนักใจร้าวฉานให้กับครอบครัว คนนั้นคนนี้เคยทำอะไรให้พ่อบ้างไหม มีแต่ล้างผลาญแถมยังมานั่งว่าคนนั้นคนนี้ แหกตาดูด้วยและจบดราม่าได้แล้ว มันพูดอะไรไม่ได้มีสาระอะไรเลย ลักษณะตอนนี้น่ะมันก็นั่งพร่ำพร่ำอยู่เพื่อความสะใจไม่มีอะไรเลยมึงน่ะ ไม่เห็นหรอว่าพี่สาวมึง ถูกรังแกแค่ไหน มึงน่ะยังไปซ้ำเติมเขาอีก จิตใจมึงนี่น่ะเลวมากเลยนะ ผู้ชายคนนี้ ไม่น่าเกิดมาเป็นคน น่าเกิดมาเป็นหมา หาว่าป้าหลอกตา